ฝาก กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปคลิปหนึ่งที่ มันเป็นคลิปแบบผมจะมาเล่นเกมเกมหนึ่งที่ผมไป เห็นมานะครับ นี่ครับ เกม ข้าก็เป็นจอมยุทธ ได้ไหม มีได้ไหมครับ
ประมาณ 18,900 เต็ม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ดู ผมก็แอบไปเล่นมา 2-3 วันเนี่ย
ว่า 18,900 มา
กว่าจะเอามาอัดคลิป กลัวท่านผู้ชมแบบ พูดว่าผมเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เนี่ยแบบชื่อพ่อผมชื่ออะไรวะ ผมลืมละ เฮ้ย ไอ้นี่แม่งไม่โหดว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอ้นี่แม่งไม่โหดว่ะ
เอาขึ้นมา43แล้ว
แต่จริงๆผมแอบไปเล่นมาจริงๆ นี่เห็นไหม ข้าก็เป็นจอมยุทธนะ แล้วได้ของมันมาอย่างไง ไม่รู้ ลบไปแล้วกัน
อืม อืม เอา
ผมจะเร่งเสียง
ซีโนแวคฉีดให้ผู้ก็ได้
ไม่มากนะครับ เสียงลงนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยได้ยิน ผมจะค่อนข้างเอาไมค์เข้าใกล้ปากครับ เพราะว่า มันไม่ได้ยินเสียงผม นี่ ผมไม่ต้องดูโฆษณาแล้ว กูเบื่อ ผมอยู่อันดับที่ 11 นะครับ ผมจะมาไต่อันดับให้ดูนะครับ แต่ ผมต้องไปเอาอะไรก่อน ซึ่ง มันได้เนี่ยเห็นไหม นะครับทุกคน แต่ผมยังซื้ออันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไปชี้ไปก่อน นี่ผมยังซื้ออันนี้ไม่ได้เนี่ย เห็นไหม ซึ่งผมต้องอัพอันนี้ เดี๋ยวเป็นแม็กเลย ที่ผมจะใช้ก็คืออันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ ถ้าใครอยากเล่นก็ ไปโหลดเราได้ พิมพ์คำว่าข้าก็เป็นจอมยุทธนะครับ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ให้นะครับ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ให้ ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็ไปโหลดมา แต่ผมไม่ทิ้งลิงก์ให้นะครับ นี่ครับ อ้าว เข้าผิด นี่ครับ ผมจะเข้ามาประลองให้ท่านผู้ชมดู2 สัปดาห์ แล้วผมก็จะ ปิดคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปดูผมประลองเนี่ย ผมก็ ขอ คลิปนี้ให้ถึง 10 ไลค์พอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ให้ถึง 10 ไลค์พอ
โอ้ย กินแซนด์บล็อกมันก็บีแซนด์บล็อกอีกอยู่ โอ้ มันก็อยู่ว่ากูจะ เลี้ยงลูกได้อยู่พอส่ำนี้
มันจะเข้านานนิดหนึ่งครับ เพราะว่า เกมนี้มันเข้าตอนแรกๆมันนาน แต่ตอนที่สองมันจะแป๊บเดียวครับ ถ้าต่อเนื่อง
ได้แต่ละเสียคนส่งคนหนึ่ง
มันก็ได้หาเงินอยู่เด้อ เอาเข้าไปเอาได้ล่ะ
อ้าวเปิดผมก่อนวะ เปิดก่อนเลยจ้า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  เปิดก่อนเหรอเปิดก่อนเหรอเปิดก่อนเหรอ มาดิเออคีมาคีมาคีมา คีมากูไม่กลัวหรอก ดูหลอดเลือดข้างบนผมจะ เลือดมันจะลดมากกว่าผมมากนะ พอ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  โอ้ ผมจะ ทำให้ดูตาเดียวนะครับ ผมจะไม่ให้ดูมาก เพราะว่า กลัวมันจะติดลิขสิทธิ์
ตกกันเด้อหาฝน กินแล้วมันบ่อยู่มันบาด
แค่นี้พอ
เอ้ยนุ่งเสื้อผ้าเด้อก่อนเข้าไปในห้อง
เออ เดี๋ยว
อืม
อืม
อืม อืม อ่า โอ้ อืม
ขนาด